ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน คลิปนี้นะครับยังคงจะเป็นเลขล่างเด้อเลขล่างก็ได้ลงสูตรเด่นไปให้นะครับ680 9กับ0 5กับ6แล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งได้1กับ6วัน6รู้สึกว่าสีเด่นอยู่นะครับ5ก็มีอยู่ตัวหนึ่งแต่ผมเลือกว่า5 8ไว้แล้วล่ะตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ผมยังหาเด่นอยู่นะครับเพื่อที่ว่าจะมาตัดให้มันเหลือน้อยตัวนะอันนี้มันเป็นเลข9ชุดนะครับเลข9ชุด เด่น แล้วก็มาหาเด่นกันนะครับ เด่น หรือว่าเกือบจะเป็นวิ่งก็ได้นะครับแต่ว่า มันต้องเพิ่มตรงลดผมก็เลยว่าเอาเป็นเด่นดีกว่านะสูตรมันบ่ได้ยากอันนี้ครั้งที่2เด้อ เลขหน้าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ไม่ได้ใช้ครั้งที่1ไม่ได้ใช้เด้อ เลขหน้าครั้งที่1ไม่ได้ใช้เลขหน้าครั้งที่2นำมาใช้นะครับแล้วก็เลขครั้งที่3ครั้งที่4ตามที่เขาหมุนนั่นแหละตามที่กองสลากหมุนไปนะครับ มันเป็นสูตรเด่น เกือบเป็นวิ่งนะ <coughs> ผมใช้แค่ตัวนี้นะครับ2ตำแหน่งก็คือ3หลักร้อยกับหลักสิบนะหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกหลักสิบ ครั้งที่2นะครับก็คือ2ตำแหน่งของมันนะครับแต่ตัวเนี้ยบวก2ครั้งนะครับ3บวก3บวก4 3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น0แน่นอนนะครับเลขมันออก91อันนี้คือตัวอย่างนะครับ91 0ถ้าเกิด <coughs> ผมเพิ่มไป เป็น1ผมจะลดเป็น9อันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง นะ แต่มันออก91นะครับถ้าเพิ่มถ้าลดมันมีโอกาสมานะครับแต่ตัววิ่งคือตัวนี้ถ้าหลุดจากวิ่งนะครับมันก็จะเป็น เพิ่มลด1แค่นี้นะครับ มาดูงวดต่อไปเด้อ0บวก0 0บวก0บวก5นะครับตามตำแหน่งของมันนะอันนี้บวกกัน2ครั้งเด้อบวก1ครั้ง นะครับ0บวก0ได้0 0บวก5ได้5เท่ากับเลข5นะ ก็คืองวดไหนที่มันไม่หลุดผม สิบ่เพิ่มบ่ลดให้นะครับ มันก็ออก85นะครับ เลข5ก็มานะครับ งวดต่อไปนะครับ4บวกกัน2ครั้งเด้อ4บวก4บวก1 1คือตัวนี้นะครับ4บวก4เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับเลข9งวดก่อนเราวิ่ง5งวดนี้เราวิ่ง9นะครับ วิ่ง9ถ้าเกิดว่าผมเพิ่มหรือว่าลดไปนะครับถ้าลดมันก็จะได้เลข8ก็เหมือนงวดแรกนะครับ มันจะออก89มันมีโอกาสมาด้วยกันนะไอเรื่องของเรื่องนะครับ ก็คือ ไอ้ตรงกลางนะมันเป็นเลขตัวเน้นนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้จะเอา9ไปจับกับอะไรก็เพิ่มกับลดเอาประมาณนี้นะครับ อันนี้สลับตัวเดียวเด้อ งวดต่อไปนะครับ6บวกกัน2ครั้งบวก4นะครับ6บวก6บวก4 6บวก6เป็น12 12บวก4เท่ากับ16งวดนี้จะวิ่ง6นะครับ มันออก6 1นะ งวดต่อไปนะครับ9บวก9บวก3 9บวก9บวก3 9บวก9เป็น18 8บวก3เป็น11เท่ากับเลข1 2 0อ่ะวันนี้มันจะเป็นต้องลดมันก็เป็น09นะครับ เลข0เอาง่ายๆว่ามันเป็นเด่นล่างนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันไปชนกันหลายๆตัวนะครับไปชนกันหลายๆตัวนี่ก็เอาไปวิ่ง ประมาณนั้น นะ งวดต่อไปนะครับ4บวก5 4บวก4บวก5นะครับอันนี้บวกกัน2ครั้งบวก1ครั้ง4บวก4เป็น8 8บวก5เท่ากับ13ได้เลข3 3เอาไปวิ่งนะครับ3ถ้าเกิดผมเพิ่มมันก็เป็น4นะ ลดก็เป็นเลข2นะครับ ได้2 3 4ประมาณนี้ทีนี้ว่ามันออกเลขวิ่งของเราก็คือเลข3ตัวเด่นสุดนะ เลข3นะครับถ้าเพิ่มเป็น4เนาะมันออก4 3นะครับ อันนี้ก็ที่เลข6อันนี้เลข3นะ <coughs> เดี๋ยวผม ติ๊กไว้เฉพาะตรงกลางนะ ดูว่างวด ที่จะถึงเนี่ยมันจะ ได้เด่นตัวไหนแล้วก็จะเพิ่มจะลดยังไงนะครับจะไปชนสูตรไหนว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ งวดนี้3บวก3บวก3 3บวก3นะอันนี้บวกกัน2ครั้งอันนี้บวกกัน1ครั้งนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก3ได้เลข9 9ไว้ตรงกลางนะครับ <coughs> ออก7 9เลข9นะครับ ซึ่งสิเพิ่มสิลดหรือบ่ลดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ตัวนี้เขาที่เลข9อันนี้เลข3นี่เลข0อันนี้เลข6 ถามว่าถ้าเกิดเพิ่ม1ลด1นะมันจะมาทุกงวดนะครับแล้วก็มันมาด้วยกันก็หลายงวดนะ อย่างงวดนี้นะครับ9บวก9บวก9บวก0อันนี้บวกกัน2ครั้ง1ครั้ง9บวก9บวก0 9บวก9เป็น18 8บวก0ได้เลข8อ่ะ งวดนี้เฮาสิวิ่ง8นะครับวิ่ง8เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเพิ่มผมลดนะครับ8ลดก็เป็น7เพิ่มก็เป็น9แต่ตัวเด่นเด็ดสุดของเราก็คือเลข8เพื่อว่ามันมาน้ำกันนะครับเผื่อว่ามันมาด้วยกันนะใกล้เคียงกันเพราะว่าเลขพี่น้องมันมักออกนะ งวดต่อไปนะครับ5บวกกัน2ครั้ง5บวก5บวก0เท่ากับเลข0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9เนี่ยถ้าผมเพิ่มผมลดมันออก90เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองแค่สูตรนี้ นะครับให้0จะไปจับกับอะไรดีนะบางทีหาตัวจับไม่เจอก็เอานี่ละ วิน3ตัวกันนี่ละ นะครับ โอเคเข้าที่เลข0เนาะ ไอผมสีวงแค่ตรงกลางก่อนเอาแค่ตรงกลางก่อนนะครับไอตัวประกอบมันเขาว่ากันเนาะ งวดต่อไป <coughs> 8นะครับ8บวก8บวก0นี่บวกกัน2ครั้งบวกกัน1ครั้งนะครับ8บวก8เป็น16 6บวก0ได้เลข6นะ ถ้าผมเพิ่มเป็น7ลดเป็น5มันออก79มันจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพิ่มลดแล้วมันจะไม่หลุดนะหรือถ้าเพิ่มแล้วลดแล้วเราสามารถ นะครับ นำ3ตัวนี้ มาจับกันได้นะครับกันไว้นะ อันนี้มันไปที่เลขตัวเพิ่มนะตัววิ่งมันไม่มา <coughs> ถ้าตัววิ่งมันไม่มางวดต่อไปมันต้องมาแล้วล่ะนะครับ ก็คือ7บวก7บวก2นะ7บวก7เท่ากับ14 14บวก2อ่ะ เห็นว่า มันเด่นที่เลข6นะครับ ตัวรองก็คือเลข5 7นะมันจะเป็น5 6 7นะครับ5 6 7ซึ่ง <coughs> ไอ้เจ้า5กับ6เนี่ยมันก็ไปชนกับอีกสูตรหนึ่ง นะครับ6 6 6แล้วก็เมื่อกี้มันก็เป็น5 6 7เนาะ ผมเขียน3ตัวแล้วกัน5 6 7คือตัวเด่นนะครับเพราะฉะนั้น เลข5กับเด่นอยู่แล้วก็ลองเลข6กับเลข0นะครับ หรือ อาจจะออก6 5 6 7 57นะครับอันนี้ เดี๋ยวพี่น้องก็อุ้ยทำไมเลขเยอะเยอะจังกสิว่าน่ะนะเพราะว่าสองแถวนี้มาด้วยกันได้นะครับ เนี่ยอาจจะออก65เลขพี่น้อง67เลขพี่น้องนะหรือว่าจะข้ามไป2แต้มเป็น57แต่ว่าไอ้79มันก็ข้าม2แต้มไปแล้วว่านี่บนาข้าม2แต้มนะเดี๋ยวผมจะตัดให้อยู่นะครับ แต่เด่นตัวหนึ่งก็มีอยู่58อีกตัวหนึ่งนะครับ58 68 6ก็เด่นอยู่พอสมควรรองก็คือเลข0อีกนะครับ แต้ม เดี๋ยว แต้ม2ตัวล่าง ผมใช้เลขตัวเดียวนะครับคือเลข1เพิ่มเป็น2 3 0 9เป็นถึง5ตัวเด้อ <coughs> อันนี้คือแต้มรวม2ตัวล่างนะครับผมใช้เลขตัวเดียวแล้วก็เพิ่มไป2ลด2อันนี้คือแต้มนะครับถ้า58มันก็แต้ม3เข้าเป๊ะ นะครับแต่68มันเป็นแต้ม4นะครับ สูตรที่ผมจับให้มันจะเข้าแค่58แต้ม3ตัวเดียว65แต้ม1 67แต้ม3นะครับ57ก็แต้ม2มันจะเข้าแต้มอยู่ เดี๋ยวจังว่ากันนะครับอันนี้เอาสูตร ก็ง่ายๆนั่นแหละมันบ่ได้บวกหลายตำแหน่งเข้าปานใดดอกให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับว่าจะเพิ่มจะลดมีโอกาสมาด้วยกันไหมเพราะว่าเลขพี่น้องมันมักออกมาไหมพี่น้องก็คือ เนี่ย เราบวกกันแล้วมันได้9ใช่ไหมถ้าลดลงมามันก็เป็น8 9สามารถจับกันได้ วันนี้วันที่แรกคือการที่ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับตัววิ่งเราคือ0แต่มันออก9 1นู่น นะครับ9 1มาด้วยกันเห็นไหม อันนี้ผมสิติ๊กงวดที่มันมาด้วยกันเด้อ2งวดนี้90ไม่มา43นะครับ ได้ตัวนี้ได้9เพิ่มเป็น0ลดไป8ไม่เข้าอันนี้ได้7โอเค9กับ0อีก ถ้าเอาตามสูตรนี้นะครับ มันมาด้วยกัน1งวด2งวด3งวด4งวด5งวดนะครับมันจะมาด้วยกัน5งวด ถ้าเกิดมันมาด้วยกัน มันจะเป็นยังไงล่ะบัดนี้ เกิดมันออก65 67 57อย่างเงี้ยมันก็เป็นเลข3หางหนึ่งหรอกนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณา เดี๋ยวผมสิสรุปให้อยู่ นะการสรุปนั้นนะครับมันก็เกินอยู่กับที่ดวงของพี่น้องอีกนะบางทีผมก็อาจจะ เอาตัวผิดมาให้นะครับเพราะเอาตามดวงของพี่น้องที่พี่น้องชอบเด้อ คิดว่านะครับมันจะออกภายในนี้นะ แต่ว่า ก็สิสรุปให้อยู่นะครับสิสรุปให้อยู่ อีกทีนึงนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาสูตร สูตรนี้ไม่พิจารณาอีกเบิ่งมันบ่ได้บวกหลายดอกพี่น้องก็บวกเองได้นะเพราะว่ามันบ่ได้หลายตำแหน่งปานใดแล้วก็ไปบวก4บวก5บวก3บวก3บวก7บวก9บวก1บวก2แล้วไปบวก8คงที่นั้นมันเยอะไปนะครับเอานี่ละบวกกันเห็นๆง่ายๆนะครับ ว่ามันจะมาไม่มาก็เรื่องของสูตรนะครับมันจะเดินต่อไม่ต่อก็เรื่องของสูตรแต่หน้าที่ผมก็คือคิดค้นสูตรคำนวณสูตรออกมาให้พี่น้องดูนะครับเนี่ย3 3 0บวก3บวกกัน2ครั้งนะ3 3บวก3อีกทีนึงก็ได้เลข9มันก็ออก7 9ประมาณนี้นะครับถ้าเกิด5 6 7นี่ก็คือเด่นแล้วล่ะ แต่เด่นสุดน่าจะเป็น5กับ6นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะมาเรียกความมั่นใจให้พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ